เอาว่าจะไปเอาตอกลืมตอก
มาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ยาวได้จะได้ ยาวได้ใหญ่ๆ ได้จะได้ตอกเพื่อค่าสอง
เออ ตอกมันสั้นเนาะ
เออ มันก็ได้
ต้องเอายาวๆ อีก
พอดีนะ ทำนี่นะ
ยาวๆ ก็มี จะเอาไง
โอ้ย นี่พอแล้วนี่ นี่ก็เหลือเฟือ
ถ้ายาวนี่จะเป็นมัดใหญ่เลยนะ
เพิ่นให้มาคันนี้ บอกมันมัดกระฟอนหรือมัดกา
มัดข้าว
เออ ใครให้แกมา แกมาให้หวาน นี่ซื้อมาจากไอ้ดีละไมสองมัด
โอ้ย
ว่ามัดสุดตอกนั่นก็อุ้มสบายเลย
ถ้ามีพอดีแล้วอุ้ม ถ้าจ้างเขาเจ้าอะลกกล้าอุ้มมันบ่ 3 กำนะคะ เอาเห็นแล้ว 3 บาท วันละ 3 บาท
โอ้ ป้าพิษแบะก็ไปเรียกทำ
ป้าพิษอีเธอนี่มัดกล้าใหญ่
โอ้ ใหญ่
คุณพ่อเขาจะได้มาละ 10 บาทนะ ฉันอุ้มตามไว้ ฉันมีแต่แก้นะ
นาโคกก็ตัดกล้าซะยาวเลย นาน้ำเยอะตัดซะเหี้ยนเลย บอก โอ้ย
ไม่ตรงปกเลยสิ
ไม่ตรงปกเลย พอจะลงแล้วไปเอากล้าเข้าอะไรมันใส่นะ
โอ้ย
วัด
ต้องพึ่งยายแล้วตอนเย็นใช่ไหมนี่ ต้องพึ่งยายแล้วก็แล้วใช่ไหมตอนเย็น ยาแก้กระษัยเส้น <laughs> เส้นยืด
ใครเส้นยืด
นี่นะ เราดี
นี่
ตอนนี้ก็มีเปิดแล้ว ทั้งเป๊กเปิดแล้ว
นะ วันนี้รับจ้างดำนาค่ะ เฮ้ย รับจ้างถอนกล้าแหม พูดผิด พูดผิดจ้ะ
ยูทูบเบอร์กินได้ไหมล่ะ
ยาเหรอ
ยานั่นแหละ
ไม่รู้เพื่อนนะ เพื่อนจะกินหรือเปล่า <laughs> กินได้แหละ แต่เพื่อนจะกินหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
กับไอ้ที่เราเว้าหยอกที่เจ้าหั่นเด้
ขาวๆ ผัวลาว ผัวลาว
ผัวลาวนะ ขาวๆ นั่นคือว่า ทำไมผัวเจ้าคือหล่อแท้ ที่มาหาเห็ดน่ะเด้ นั่นแหละ ผัวลาวนี่นะ
มันคือตามหาอีเหี้ยน
ไผ
ผัวลาว
เอาละก็ถ่ายคลิปคือเมียลาวนี่
เรารู้จักกันบ่
บ่ฮู้
ไอ้เหี้ยนนะ เรารู้จัก
บ่ฮู้ แต่เราอยากถ่ายคลิปคืออยากเฮ็ดคอนเทนต์คือเจ้าแบบนี้นะ
นี่ถ้ามาแล้วคว้ากล้องมาถ่ายแล้ว ลงยูทูบแล้ว
เดี๋ยวจะมีเสียงคนมาคอยดูถ้าคนมาเหรอ
อืม เออลืมเอาลำโพงออกมาให้มันมีหมอลำเลยนะ
เออ เราเฮ็ด YouTube เราถ่ายเอาคลิปซื่อ
ได้จะเปอร์เซ็นต์ได้ล่ะได้จะอันแล้ว
ไส
ยูทูบได้รายไปแล้ว
เด้ถามเมียเราหั่นดิได้เดือนเท่าไหร่พุ้ย
ยังไม่ได้เงินเดือนนะบ่
ฮะ
ก็ลงหนูลง วันละคลิปสองคลิปได้2-3 พันนะ
บอก
แต่ว่ารวมหลายช่องนะเพราะว่ามีหลายช่อง
โอ้
แต่ถ้า
ต้องมันลงคลิปแล้ว
ถ้าอยากได้ไวเหมือนแต่ก่อนเนี่ยที่ว่าเยอะๆก็จะได้เยอะมันอยู่ที่คนติดตาม
ชื่อจำไม่ได้ไม่ชื่ออย่างไรคือโมจัก
เอกกี้ซียู
ไม่มันต้องไปฝั่งลาวเปล่าจะได้เยอะ
ต้องไปเอากระเทยฝั่งลาวเนาะ
ไผ
ในตัววัดเราดังแล้วในตัววัด
โอ้มันก็
ไอ้ปุ้ยบอก
คนติดตามได้ขนาด
ไอ้ปุ้ยบอกได้ยินคำชื่อฝั่งลาวนี่ไม่อยากได้ยินเลยบอก
มันก็อยู่นำอันคนติดตามคืออันนั้นไหน
ไปตลกตลกของ
แม่นคือแบบว่า
เป็นเลขใบข้าวหรือไม่ได้ดังเลยเขาจะมีผู้จะไปเอาของมันเลย เอาไปถ่าย
ไผ
เลขใบข้าวของเรานี่
หลายคู่แล้วนะที่เขาไปแล้วแล้วเขาเลิกกัน
เด้อ
เออช่างเขานา
เดี๋ยวจะไปยูทูบเบอร์พาไปสัก2 วันเนอะ
พาไปเที่ยวเหรอ
เที่ยว
เคยเพิ่นเนี่ยจะพาไปเที่ยว พอไปอยุกันไปกลับ
เอารถกระบะเราไปเลย
เออทางลาวเนี่ยเขาไปเที่ยวไปเบิ่งบ้านเขาหาท่านไหน
ไปไกลได้เบิ่งเบิ่งได้แค่นี้ต้องเข้าไปข้างในฝุ่นมันจังม้วน
ไปกลับมันยังไม่ได้เท่าไหร่ต้อง ไปในฐานะนักท่องเที่ยวอะ2 คืน 3 วัน
แบบพะเนาะ ไปไปมาไปแล้วก็บ่คักเนาะ
ไปบ่ได้เข้าไปข้างในบ้านตอนในบ้านที่เป็นคนกี่สุดแต่5 กิโลที่กิโล
ห้าท่านไหน
อือ
เจ้าเคยไปบ่
เคยไป แต่กี้ค่อยอันไปติดยาก็ไปอยู่ข้าวไปฝั่งลาวไปฝั่งลาว
เจ้าไปอยู่น้ำไผ่
ไปอยู่น้ำผู้ชายอันนี้อีกกระเทยเมียเราบอกใช่ไหมกูที่พามึงไปส่งเขาคุกเวียดคุกเวียดเขาบ่เลยไม่อยู่ข้างคู่ตรงกูกันเลยเวียดลอยบ่เฮ้ยลอยกระเทยไปติดยานะไปแล้วมันไป
มันก็คือคนเฮานี่ แต่ว่าเขารับจ้างตัดไม้ว่าท่านไหน
แต่กี้โคตรแกเขาจะตัดไม้อยู่เวียดนามมาฝั่งลาวเขาไม้หรือไม้ยุ่งอะไรอย่างนี้แต่เขาก็มีเป็นกลุ่มๆอยู่เขาอยู่ข้างคู่คนน่ะ
เออ
อันนี้เขาเลยไปส่งเขาอีกกระเทยเมียนะครับเขาไปเลยเอาเขาเอาหน้าไปส่งเขาแล้วเขาเลยลงมาแล้วเขากับผมบอกเขาไปอยู่ที่เขาเลย อันนี้นะเอออันนี้เขาก็อยู่ที่เขา
แสดงว่ามีคนรออยู่แล้วค่ะแม่ล่ะ
รอดก็ได้ผัวแก้วจังหวัดที่กันไม่รู้เรื่องตั้มเล่ากันยังไม่รู้เรื่องภาษาไทยภาษาลาวอยู่แต่หาสี่กันได้จะเป็นอาทิตย์
เจ้าคุยนำเขาได้จังได
จังแล้วกับสี่กับมันก็คืน มันก็หูจ้ามันก็ไม่ได้มันก็หูจ้าได้มันเป็นกระเทยนะ อาก็อาบน้ำในน้ำเนี่ยมันห้องมันไหลแล้วเขาก็อาบน้ำนมก็จะมันไหลมันเป็นนมก็ยัง ไอ้เชื่อฉันไหม โอ้ยตายไปเลย วันนี้เขาประกาศว่าเขาปิดพรมแดนบ่ให้คนไทยกลับมาให้หมดนะ
โอ
อีตา
้
จะมาน้อยลูกมองอะไรไปเอาค่อยอีตาผู้ใหญ่บ้านนะเขาจะคุยกับเขาเขาเอาไม้ใหม่เขาจับมือได้เลยก็ได้ผัวแล้วนะ ก็ได้อยู่น้ำแก้วอาทิตย์นึง
ท่านไหม
โอ้ก็ขึ้นมาโน่นนี่มีแต่เสียงหมาจอกเด้อ
ลาวก็มีอะ เวียดนามไม่ไปถึงที่หรอ
มันไม่ใช่คนเวียดนามเขามาเอาไม้สมไม้แก่นี่ไม้ยุงเลยเขาเลย้มาเป็นสมทานอยู่โคก
โอ แบบว่า เขาเฮ็ดเป็นทีมงานเนาะคือใหม่ที่
เออแต่อีนายเทียมแล้วเราลูกเราแหละเราละซื้อไม้เป็นไม้เขาเจ้าเราก็ซื้อแล้วให้เขาไปตัด
ราคาเนี่ยเจ้าว่า มีแต่คนรวยได้ไปหาท่านไหม
ไอ้เฮือนน่ะติดรีโมทเด้อค่ะเด้อ
เออมีแต่ระดับนายพลนายพันคนเด้อ
ติดรีโมทเด้อเฮือนเขาไว้ประตูก็ได้เด้อ
เออ
ไปเขาไปที่ยาเสพติดนะ
เออ
ไปแล้ว อยู่ในบักแกว่าจะเป็นอาทิตย์เลย คือเขาจะไปเอาข่อยมาข่อยบ่อยากมาคือมดล้างส่วนตัวเขาว่าจะเขาล้างส่วนตัว
เออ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 
ไปเป็นม้วนเนาะ อยู่ตรงคูม้วนเอาหมูกับเขาหน้าก็มีเนาะอาหารกระป๋องกระป๋อง
กระหันละเฮ้ย มีแต่พวกระดับได้ที่เขาซื้อไม้แบบนี้
ครัวไปเรื่อยไม้อยู่ครัวก็ได้
วันนี้เขาที่เอาไปน้ำเรือเนาะ เอาไปขายเป็น โรงงาน
ทีนี้มันไม่ยูไปเลี้ยงเท่ากับตายได้กับเธออย่างไรแต่เลี้ยงมาตายก็แวะไปเล่นมันไปเลยคือ
อ่า เออเออเออ
แต่มันมีลูกมันเป็นพาแพทย์ต่อบักตุยเขาหลักมา
เออ
ว่าเขาบอกว่าเออไม่เอ้ยไปเข้าขายยามาแล้วเขามือเขามาฆ่าไม้แล้วเขามือมาเขารวยรวยอี้กนี่เขาจะหลบเป็นมือเขาจะมาช่วย
โอ
คือมือพิษยาแล้วมันไอ้มันเป็นเหตุ
กัน
ถ้าไฟจะฆ่าหันยาไปด้วยแล้วกัน
เนาะทันไหม
เราบอกเขาบ่มากนี่เขาบ่มากฆ่า
สมัยตะกี้เนาะ
ตัวละ100เพื่อเขาอยากใส่กระเป๋าเขาไม่อยากใส่ดาบเขาจะมาเพื่อละ
เออ
โคกเนี่ยเขาว่าจะออกมาได้
เจ้าคือเอาเขาได้
เอาถุงยางอนามัยห่อแล้วก็กระดาษฟอยล์ ฟอยล์ใหญ่แต่ก็ยังหยัดเข้าไปเนาะ หยัดเข้าไป มาเขาจับให้ที่เขาวันนางบอกเก่งมือไม่ได้เนาะ
เออ
มาช่วยเราไปโคก นะสมาคือ
เออ
ติขนาดก่อน
เว้าเพิ่นเนาะแต่ถ้าเจ้าเฮ็ดนี่เจ้ารวยได้เห็นบ่
ว้ายเขาบ่มักเขาบ่มักเขาบ่มัก
มีคนเนาะ
เขาบ่มักเขาย่านบ้าเขาบ่สนเขาแต่เขาเสพอย่างเดียวตัวละ100เขาซื้อกินสมัยกี้
คนบ่มีคนนะรวยแล้วทันไหม
ทีนี้ไว้ บาทได้ก็บ่ซื้อนี่มาเสียไปใช้เดี๋ยวบ่บ่กินนี่ยาก็ยังบ่กิน
เออ
แต่ก่อนมันยาซื้อคนเบิ่มื้อละ3ซองมื้อ2ชิ้นเลย
เออเอาเข้าได้เนาะทันไหม
เอาเข้าได้
โยหยาดงางงะอันน่ะ
กับ 70 80บาทยาย่างเด้เขาอยากไปแล้วก็ดึงบัตรค่ายก็ดึงออกมาแล้วก็ล้าง
บอก
ก็บอกคำมันพอแห้งมันเสียนะคำมันสะอาดอยู่เนาะ แล้วก็มันแน่ๆ ทีนี้บ่ได้ค่ะแต่ที่เราเกิดจังหมดแล้วก็มีได้ค่ะ
สมัยก่อนมันละหลวมเนาะ
แต่ก่อนนั้นบ่ไว้สบายค่ะ
ก่อนมีเอ็กซเรย์ไง
ที่ไปขี่เรือบดเรือหางอ่ะ
อืม
เรือหางไป
ผู้บ่าวเวียดมา
เวียดนามว่าไทย ว่าไทยก็บ่เป็น
มาบ่ฮ้อนสนั่นบ่ อยู่ในโขงมา
ก็มีแต่หมาจอกเลย เสียงหมาก็ขึ้นมาเนาะ
เออ
มันอยู่ในภูในป่าดงไม้ ต้นภูสูงๆ หั่นนะ
บัดเขานอนเขาเฮ็ดไปได้นอนหั่นไหม
เขามีไม้ครับ กองไม้เขาก็มาตอบเทิงไปเทิงมันแหละนอนแหละ เออ
เฮ็ดคือเถียงเฮาบ้าน
เออ เฮา บ้านไผบ้านมันแหละ เขาก็ซื้อตัวซั่นแหละ ไปอาบน้ำก็อาบน้ำ น้ำไหล แล้วมีแต่ผู้ตายห้า ก็เอานมปลอมใส่นมไปแต่ว่าพวกหน้าก็ไหล มาตัวก็ไหล แต่มันก็ฮู้จักกระเทยอยู่ได้ มันบ่ได้ว่าบ่รังเกียจได้ มัน เออ มันฮู้จักกระเทยอยู่ได้
เออ
เออ ครับ แต่มาส่ง มันก็ลงมาส่งเขาอยู่ฝั่งลาว ฝั่งไทย
โอ้
มาส่งไปกับข้ามเรือมา ก็สิได้ มันก็บ่ได้เอาเบอร์โทรอย่างไว้นะ
เออ เออ
ทำไมที่มัน
แบบว่าบ่ได้คิดหยังเนาะ
เออ แต่เขามือว่าก็ไปเอาตัวแก้วแล้วก็ไปเลย ไปเที่ยวเมืองนอกแล้ว อยู่แล้วก็เป็นอาทิตย์ ผู้ใหญ่บ้านบ้านนอกดูบ้อง อีไผเอ้ย มาเด้อ เขาจับมึงได้ เขาบอก เขาประกาศแล้ว เขาพูดเขาแบนนะนะ
เออ เออ เออ
เออ เขารู้จักจากผู้ใหญ่บ้านบ้านนอกดูบ้อง ผัดหมักก้อยมัน ไปแล้ว เขาอยู่ในเมียอีไม้ไม่ไปสอนเลย โอ้ย อีไม้มันเขาส่งเขาผู้เวียดไม่ได้ไปแล้ว เขาเอาบอดมาเลย
เออ เออ เออ
คือใครเลยสั่งงดให้คนห้ามเข้าห้ามหยังนะ ไปดำนาในเงียบกับม่วนอ่ะดิ นาเขาสมบูรณ์เนาะ
เออ
เป็นกอย เป็นกอย กอยผักบ้านะ เออ กอยผักคักมาก นอนเถียงนาสูบยาควันตัวอยู่คัก
เออ เออ
ผู้บ่าวก็ข้ามน้ำมาหากระเทยอะไรแบบนี้ อันนี้เคย
โอ้ย เขาก็ขาวเนาะ เจ้าขาวเป็นพูนเนาะ
เขาก็ขาวคือกันคือว่า คือไปมันยาเสพติด ติดยาพิษ บริยานตายที่พัดล้าน ได้เขาคนอยู่เลย นี่เดี๋ยวเจ้าของเงินเขาจบ เขาบ่ไล่หนี คือไปทุกคนอยู่คือห้ามันก็รวย แต่ที่เราก็เห็นรวยกับเขาแล้ว
เขารวยแล้วเขาเศร้าเนาะ
โอ้ย ลูกหลานเขา ลูกหลานเขาก็มีเขาเด็กตัดเก่งมีอะไรที่อะไรเขาพักบ่ได้ ที่เขาไปก็บอกว่าไป ผู้ชายแต่ไม่ไปก็บ่ได้ มันป่วยแล้วแบบไหนที่มันบ่คือสมัยนี้นะ สมัยนี้ขี้คร้าน
ประมาณนี้นะคะ สนุกสนาน สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ